คืนสู่สภาพเดิมบัดนี้ บุญที่เราจะที่เป็นที่ทำเอาน่ะ เป็นที่พอใจแล้วหรือยังทานศีลสมาธิปัญญา พากันรีบนะ เหมือนกับเราตกอยู่ในกองภัยนี่แหละ ศาสตร์ภัยชราภัยมรณะภัยมันลุกเล่ามันเข้ามาอยู่ ทุกทิศทุกทางนี่ อาจจะนิ่งนอนใจอยู่ก็ได้แหละ รีบเอาทรัพย์ที่ เราจะได้ติดตัวไปเรียกว่าอริยทรัพย์ มันก็ภายในบ้านนี่แหละ อันไหนที่เราคนออกได้ ที่เราคนออกได้นั่นแหละเอาได้ ถ้าคนออกไม่ได้ก็จมอยู่ในกองภัยนั่นแหละที่นี่นะ ทรัพย์ภายในก็เรียกว่าอริยทรัพย์ที่จะติดตัวตามตนออกไปนะมีอยู่7อย่าง โจรมารก็แย่งเอาไปไม่ได้ ศรัทธา ศรัทธาทนังศรัทธาก็เป็นทรัพย์อีกที่จะติดตัวเข้าไป ความเชื่อแบ่งออก4อย่าง4ประเภท ศรัทธาความเชื่อเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อว่าสัตว์ทุกจำพวกมีกรรมเป็นของตนศรัทธาความเชื่อ ศีลทนังศีลจะเป็นทรัพย์อีกไปนี่ จะติดตัวเข้าไปนะศีลทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ศีล5ศีล8ศีล10ศีล221ตามภูมิของแต่ละคนนั่นแหละควรสร้างให้เกิดให้มีนี่เป็นทรัพย์ภายใน มีศีลแล้วต้องมีหิริความละอายบัดนี้ ความละอายเพราะในที่ลับในที่แจ้งให้มีความละอายบ่กล้าทำ โอตตัปปะความสะดุ้งกลัวเกรงกลัวต่อบาปบัดนี้ กลัวสร้างเหตุนี้กลัวจะได้ผลอย่างนี้ สร้างเหตุบ่ดีกลัวได้ผลที่บ่ดีสร้างเหตุดีผลก็ดีสร้างเหตุบ่ดีผลก็บ่ดีนะ เรากลัวจะได้รับผลที่บ่ดี มีความ ละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปบัดนี้ พหุสัจจะพหุสูตรนั่นแหละที่เราได้สวดมนต์ท่องบนจดจำเอาไว้ ให้มันอยู่ในจิตในใจของเราเนี่ย ท่องอันไหนยังบ่ได้ก็ท่องให้มันได้ เรียกว่าพหุสูตรนั่นแหละ มากน้อยแค่ใดกันตามกำลังที่เราสติปัญญาที่เราจะท่องบนสวดจดจำไว้ได้ จาคะ จาคะความเสียสละทั้งภายนอกทั้งภายใน ภายนอกให้ทานตามนี้แหละ ภายในก็เสียสละกิเลสความโลภความโกรธความหลงบัดนี้จาคะสละออก ไม่มีความอะไรจาโคปนิส จาโคปฏินิสโกมุติอนาลโย เพิ่นไม่มีความอะไรนะเสียสละมันขาด สุดท้ายสัมปยุตด้วยปัญญานั่นแหละ ปัญญาสัมปยุตด้วยปัญญาบัดนี้ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพหุสัจจะ สัมปยุตด้วยปัญญาทั้งหมดบัดนี้ ปัญญาความรู้รอบในของสังขารของเรานี่แหละ ดูความเสื่อมไปสิ้นไปนะดูตามความเป็นจริง สังขารร่างกายของเราเปรียบเหมือนกับของยืมเพิ่นว่านะมายืมเขามา เราต้องการอย่างนั้นจากสังขารร่างกายอันนี้ก็รีบ แสวงหาเอาบัดนี้ เมื่อเขาแตกสลายไปแล้วอยากได้หยังก็บ่ได้แล้วบัดนี้ ทำยังสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ก็รีบสร้างเกิดให้มี ศรัทธาก็ดีศีลก็ดี มีอยู่ในจิตในใจของเรานั่นแหละ ทรัพย์มันนี้ที่เราสร้าง โจรมามาแย่งเอาไปบ่ได้อันนี้เป็นของเราโดยแท้ ทรัพย์ภายนอกยังมีโจรมาแย่งเอาไปได้ ทรัพย์ภายในแล้วติดตัวตามตนเราไปนั่นแหละ เราเห็นได้คนที่เกิดมาความสุขความทุกข์มันแตกต่างกันนะ สามารถมากน้อยต่างกันเห็นความแตกต่างกันอย่างนี้แหละ ใครปรารถนาความสุขความ ทั้งหมดนั่นแหละความสวยความงามความร่ำความรวยทั้งหมดนั่นแหละมีไปแต่ปรารถนาทุกข์ความขี้ไร้ขี้เลนะ แต่มันบ่ได้ ก็สามารถมากน้อยต่างกัน ถ้านางมาริกาถามพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรคนเกิดมาคือบ่เสมอกันบางคนสวยบางคนขี้ไร้ขี้เล เป็นว่ามันสมบูรณ์มาแต่ศีลทั้งหมดไหน คนที่สวย รวยทรัพย์ สมพร้อมด้วยสติปัญญาก็เป็นผู้สร้างศีลสมบูรณ์นั่นแหละ ศีลน่ะทางกายทางวาจาทางใจ ญาติโยมศีลห้า ศีลแปดที่จะสร้างยกระดับจิตของเราให้มันสูงขึ้นนะ ในปฏิบัติในศีลธรรมนี่แหละเกิดมาเห็นความแตกต่างกันมานี่ พระนางมาริกาเป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นเขา วัดไปสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้านะ ถามความแตกต่างกันแบบนี้แหละ ศีลเป็นเบื้องต้นประมุขขังสัพพธัมมานังเป็นประมุขของธรรมทั้งหลาย ศีลนั่นกัลยาณัญจะมาตุกังเป็นแม่ของความดีทั้งหลายศีลนั่น ฉะนั้นจึงให้พากัน สำรวมระวังรักษาบัดนี้กายวาจาใจของเรานะมันก็ได้หลักความงามบัดนี้ งามเบื้องต้นคือศีลงามท่ามกลางคือสมาธิงามที่สุดก็คือปัญญานั่นแหละบัดนี้ สร้างเอา เข้าสู่จิตสู่ใจของเรานะเกิดมาอีกเราบุคคลทุกข์เราเห็นในความสมบูรณ์บริบูรณ์นั่น บริสร้างเอาไว้นะบ่เห็นนะ เห็นแต่ความ ทุกข์เห็นแต่ความลำบากบัดนี้ ทุกข์ความลำบากเราก็บ่ต้องการ เราต้องการความสมบูรณ์บริบูรณ์เราก็สร้างในศีล ในสมาธิในปัญญานี่แหละ พากันรีบเร่งเอาเด้อเพราะสังขารร่างกายก็ดูเอามันเสื่อมไปสิ้นไปทุกวัน อาจจะคอยมาเมื่อใดนั้นมันพร้อม พร้อมยามนี้เราก็เห็นเอาแหละ วันพระเป็นยังไงเดือนหนึ่งมีวันพระ4 วัน เป็นวันพระที่เราเข้าวัดรักษาศีลเจริญ สมาธิภาวนานะ นอกนั้นเป็นวันโยมวันนี้ เราอยู่กับโลกต้องอาศัยการ ทำการทำงานนั่นแหละ แต่ให้มันถูกทางการงานให้มันชอบธรรมการเลี้ยงชีพให้มันชอบธรรมทำตรงต่อทาง ผิดทางแล้วมันยากนะ ทางท่านก็วางไว้ดีแล้วมรรคมีองค์แปดนั่นท่านจะยกสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น เห็นทุกข์ก็ทุกข์ไปตลอดเห็นผิดมันผิดไปตลอดนะผิดทางทางจิตเดินนั่นสัมมาทิฏฐิความเห็นนะ สัมมาสังกัปโปความดำริวันนี้ ดำริที่ไหนว่าดำริชอบ เราก็ศึกษาในจิตของเรานี่แหละ ดำริเพื่อจะออกจากกองทุกข์ เป็นดำริชอบนะ ทุกข์มันอยู่ที่ไหนล่ะ เราก็ค้นคว้าหาอีกวันนี้ มันอยู่ที่บ้านที่เรือนนั่นบ่ล่ะ เราเกิดที่ใดเราแก่ที่ใดเราเจ็บที่ใดล่ะเราตายที่ใดล่ะ แม่ที่บ้านที่เรือนบ่ล่ะ เพียรออกวันนี้ เจ้าผู้สวยยากก็ยังดี ทำดีไปรักษาศีลภาวนา สั่งทรัพย์เข้าสู่จิตสู่ใจของเรานะ มันดำริชอบ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาวันนี้ กล่าวให้จะได้ว่ากล่าวจะได้ว่ากล่าวชอบ พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อเหล่านี้แหละที่ว่าวาจาชอบนะ สัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีพอันนี้ การเลี้ยงชีพค้าขายสัตว์เป็นเลี้ยงชีพค้าขายมนุษย์ค้าขายเครื่องประหารค้าขายยาพิษ ที่มันเป็น โทษนะ ให้มันชอบทั้งหมดนั่นแหละ มากัมมันโตการงานที่นี่ การงานชอบมาตรวจดูงานที่เราทำนี่ ตรวจดูทั้งหมดนั่นแหละ สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้ สัมมายาโมความเพียรชอบเพียรละบาปความเพียรบุญนะ บุญเกิดมีเพียรรักษาให้มันตกไปเสื่อมไป สมาธิความตั้งมั่นอันนี้ ตั้งมั่น เที่ยงตรงนั่นแหละ สติเช่นเดียวกันระลึกในกายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละสติของเราก็ดี ตรวจดูนั่นแหละบนนี้จากตัวของเราไป ได้ทั้งหมดนั่นแหละอยู่ในตัวของเราทั้งหมดอันนี้ ตรวจดูทุกอย่างมันจะตรงต่อทางไหนทางแห่งความสุขความเจริญนะ ถ้าผิดทางที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วนะ ไปบ่ถึงความสุขความเจริญนั่นเห็นแต่ความเสื่อมบัดนี้ ดูอำนาจของกิเลสความโลภความโกรธความหลงมันไปนะเสื่อมทีนี้ แต่พอดูอำนาจของกิเลสความโลภความโกรธความหลง มันก็พอเห็นบ้างความสุขความเจริญนั่น พวกเราควรสร้างให้เกิดให้มีในจิตในใจของแต่ละคนเนื้อ อย่ามาเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ สุดแสนที่จะประเสริฐแล้วพระพุทธศาสนาอีกวันนี้ เป็นโอกาสดีนาทีทองของเรานะ จะปล่อยวันเวลาผ่านไป เป็นอย่างนี้เตือนภิกษุสงฆ์ วันคืนล่วงไปล่วงไปวันนี้เราทำอะไรอยู่นะ เตือนตัวเองอยู่เสมอนั่นแหละ ตั้งอยู่ในความบ่ประมาท ให้ทำให้คิดพิจารณาเอาเด้อ เอาต่อไปครับท่านตั้งใจรับพรวันนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวานาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลังอากโตเวปัสสนานังอากังธัมมังวิจานตัง อังเกพุทเทปัสสนานังดาคิเนเยอนุตตเร อังเกธัมเมปัสสนานังวิรามุปัสสเมสุเข อังเกสังเฆปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อังกัสสมิงนานังนานาตังอังกังปุญญังปวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบลัง อังกัสสดาตเมธาวีอังกัธรรมสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวา อังกัปปโต ปโมทติติ ภาวะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภวันตุเต
อิ นา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย โส ตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โย อิมังโลกังสเทวกังสัมมา ระกังสัพพมกัง สัสสมณพามณิปัสสังสเทวมนุสสังสยัง อาภิญญาสัจฉิกตวาภเวเส สิ โยธัมมังเทเส สิ อาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพพยัญชนะเกวะระปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตามหังภะคะวันตังสิรสานามามิ โย สวากขา โต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังสิรสานามามิ โย สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทั จัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตัมหังสังฆังอภิปูชยามิ ตัมหังสังฆังศิรสา นามามิ
นัตถิเมสรณังอัญญัง
พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา
ชราธัมโมหิชรัง
อนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ชยาธิธัมโมหิชยาธิอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมหิเยหิมานาเมหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมะสกโมหิกัมมะทายาทากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสาร เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ อัลลยานังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอาภิหิ อภิหังอัปจเวทิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด
อาหังสุขิโตโหมิ
นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อาอิโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ
สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชฌาโหนตุ สัพเพสัตตาอนิฆาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสัตตานัตสัม
ปัตติโตมาวิคัจฉันตุ
สัพเพสัตตากัมมสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ สัพเพสัตตาสดาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตั ปุญญัง มะยัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภะวันตุ เต
ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด โหตุสัพพังสุมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทิโหนตุนิรันตรัง
กาสวันทามิภันเต สัพพังสัพพะ ปัง ปัง ภันเต ภันเต มะยา กตังปุญญังสา มินา อนุโม ทิตา วังสา มินา กตังปุญญังไมหังสัตตาปัง